เอาสวัส
อาจจะ
สวัสดีก่อน
ที่ที่อาบุมังไม่แม่อีก
อะไรนะ
อาบุมาไม่แม่ปี
พอทำต้มทำต้มตำให้แม่กิน
ใช่
กินได้หรือเปล่า
ใช่ บีบี
โอ้ยชุดสวยจังเลยยืนดูดิยืนดูดิชุดสวยจังเลยยืนโอ้โหชุดสวยเลยแล้วเนี่ย
ด้วย กับด้วย
โอเคนั่งลงตามหนึ่ง โอ้ยเลอะแล้วชุดนะ
เออไม่ได้ไม่ได้ติดพริกพริกแสบตูดบัดนี้แสบตูดได้บัดนี้เอาชุดชุดเข้าไปเลย
เข้าไป
เอาชุดเข้าไป
อ่านั่นแหละ
เอาตัก เหยียบเลย
อร่อย
อ่ะเดี๋ยวแม่จะใส่ตัวนี้ก่อน
เนี่ย
เอาตำตำตำให้มันเข้าเข้ากันก่อน
เร็วๆจะได้กินข้าวแล้วเนี่ยหิวข้าวแล้ว
ตำตำมันเข้ากัน
อะไร
หอมอ่ะ
นะเอา
เอาเอาใส่อะไรได้เนี่ย
เอาไปถึงไหนแล้ว
เอาน้ำมะนาว นี่
หรือไงอ้อยเอ่ย
เด็กน้อยกินด้วยไหม
กินลองไปน้องไปกินกินแล้วเดี๋ยว นี่ นี่ลองจะได้รู้กี่ช้อน อ่ะนายจะตำแล้ว
มันจะกระเด็นใส่ตานะ
อ่ะเนี่ยพอแล้วยกยกยก
กบ กบกบ อะไรอะไร อะไร
วันที่ตำอะไรน่ะ ตำอะไร
แตงไข่ต้ม
พวกมัน อะไรขายม
โอ้ตำแตงไข่ต้ม
อะไรขายมขายม
กินไปด้วยตำไปด้วยเลยนั่นน่ะ อ้าว อ้าวเลอะวันนี้แหละเห็นไหมชุดเลอะระบาดนี่แม่
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอามามามาไปตักให้เสร็จแล้วเอามาเสร็จแล้วไม่ใส่หมดแล้ว มาพอแล้วพอแล้ว
เอาพอแล้วนะ